สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับลำโพงบลูทูธนะฮะ นี่ครับ เป็นสไตล์คลาสสิกนะฮะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับผม ฟรีโลโก้ ฟรี คาดล่างนะฮะ ตัวนี้ จับกำลังขับเป็นดอกสามนิ้ว passive ด้านหลังครับมา passive ยางกระเด้งเบสด้านหลังนะฮะ ตัวนี้เป็นดอกสามนิ้วสองดอกสามนิ้วคู่นะครับ ตัวนี้เราก็ไปฟังเสียงกันดูครับ
เธอให้ผมซบที่ไหลเธอให้ผมซบที่ไหลถ้าวันหนึ่งเมื่อเธอไม่อยู่แล้วผมนั้นจะไปซบที่ใคร จะไปซบที่ใคร มันไม่ได้จบที่ใจถ้าเกิดวันหนึ่งผมตายไม่รู้ว่าเป็นนรกหรือว่าสวรรค์ที่ไป
แต่เธอจะไปทำไมไม่บอก ก่อนที่เธอจะไปเคยพูดอะไรกับฉันเอาไว้ เราเคยอยู่ด้วยกันเปิดเพลงเบาๆกอดกันตลอดอยากจะบอกให้เธอได้ฟังฉันเขียนถึงเธอว่าแม่เรา
ยังไม่ได้บอกเลย ยังไม่ได้กอดเลยคำที่เคยบอกเธอ ผมก็ทำไม่ได้ ไม่ใช่เขาหลอกกัน เธอบอกผม